นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินแถลงผลงานรัฐบาล 60 วัน หรือช่วง 2 เดือน พร้อมโชว์การผลักดันมาตรการเร่งด่วน ทางด้านการท่องเที่ยวต่างประเทศ แก้ยาเสพติดหนี้นอกระบบ รวมไปถึงกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ และปัญหาอุปสรรคในการทำงาน โดยมาตรการเร่งด่วนอาทินโยบายลดรายจ่าย ซึ่งได้มีการปรับลดค่าไฟฟ้าจนเหลือ 3 บาท 99 สตางค์ต่อหน่วย ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายแรกที่ทำได้ก่อน ตามมาด้วยการลดราคาน้ำมันดีเซลและน้ำมันเบนซิน นอกจากนี้ยังมีการพักหนี้เกษตรกร ซึ่งจะทำต่อไปในเรื่องของการดูแลปัญหาหนี้ครัวเรือน เป็นปัญหาเรื่องหนี้สิน ล่าสุดได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เรื่องของการลดหนี้นอกระบบ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่กัดกร่อนสังคมไทยมานาน หลังพบว่ามีผู้กระทำความผิดกฎหมาย เรื่องของการชาร์จดอกเบี้ย และอัตราดอกเบี้ยที่สูงเกินกว่ากำหนดที่กฎหมายระบุไว้ ทางนี้ยอมรับว่าการแก้ปัญหาหนี้นั้นภายในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าจะมีการแถลงข่าว และจะลงไปปฏิบัติการภายในกลางเดือนธันวาคมนี้ ส่วนนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ในวันที่ 10 พฤศจิกายน จะมีการแถลงข่าวรายละเอียดทั้งหมด เพื่อทุกฝ่ายได้เข้าใจทางเรื่องของหลักการ เรื่องที่มาที่ไปของเงิน ใครได้รับเงินบ้าง ใช้กับสินค้าประเภทใดได้บ้าง ระยะทางที่กำหนดไว้ตามบัตรประชาชนเป็นกิโลเมตร หรือเป็นอำเภอหรือตำบล ซึ่งจะมีการชี้แจงต่อไป ส่วนเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆ รัฐบาลก็มีแนวทางพัฒนาสนามบิน โดยในช่วงที่ผ่านมาสนามบินสุวรรณภูมิเองก็มีการขยายโซนหนึ่ง เช่นเดียวกับสนามบินเชียงใหม่ภูเก็ต ซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์หลักของการท่องเที่ยวของไทย ด้านคมนาคมโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง เรื่องของการคมนาคมเชื่อมต่อไปทั่วประเทศ เรื่องของรถไฟฟ้าความเร็วสูงถือเป็นเรื่องสำคัญ การก่อสร้างจากกรุงเทพไปถึงนครราชสีมามี 14 สัญญา และจะต่อจากนครราชสีมาไปขอนแก่น จากขอนแก่นไปหนองคาย และไปถึงหนองคายข้ามไปยังลาว และลาวก็ข้ามไปถึงจีนได้ ด้านการเดินทางไปต่างประเทศนั้น นายกระบุว่าขอเป็นเซลแมน เพราะไม่มีเวลาไหนจะดีเท่าเวลานี้ที่จะเชิญชวนให้มาลงทุนที่ประเทศไทย ส่วนด้านสังคมนั้น นายกรัฐมนตรีระบุว่าเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถือเป็นเรื่องใหญ่ เพราะพวกนี้หลอกลวงประชาชน มอบหมายกระทรวงดิจิทัลทำงานร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อกวาดล้างให้เด็ดขาด เช่นเดียวกับเรื่องของการปิดบัญชีม้า โดยต้องมีการประสานงานกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ และการประสานงานกับปปง.ให้มีการยึดทรัพย์เกิดขึ้น เป็นการตัดต้นตอ ส่วนเรื่องของการสมรสเท่าเทียมนั้น นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า สัปดาห์ก่อนได้สั่งการเรื่องนี้ไปแล้ว และภายใน 2 สัปดาห์ จะนำเรื่องของการสอบถามความเห็นจากทุกภาคส่วน ก่อนเสนอเข้ามายังคณะรัฐมนตรีให้ได้ และน่าจะเป็นกฎหมายฉบับแรกที่ยื่นเข้าไปเมื่อเปิดสภาครั้งต่อไปในต้นเดือนธันวาคม ขณะที่เรื่องของการเปลี่ยนระบบการเกณฑ์ทหารเป็นแบบสมัครใจ ซึ่งเป็นนโยบายที่แถลงต่อที่ประชุมรัฐสภานั้น ล่าสุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มีการพูดคุยกับผู้บัญชาการเหล่าทัพ เรื่องสรรพกำลังของทหารว่าต้องลดอย่างไร โดยยืนยันว่าต้องให้เยาวชนเรามีสิทธิเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพ นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงว่า 60 วันที่ผ่านมาในชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหม จริงๆแล้วเราอาสาเข้ามาทำงาน ไม่มีสิทธิ์บอกว่าเหนื่อย ไม่มีสิทธิ์บอกอะไร แต่ว่าอุปสรรคสำคัญที่สุดก็คือเวลาไม่พอ เวลาไม่พอทุกอย่าง เวลาไม่พอในการทำงาน เวลาไม่พอในการนอน เพราะต้องมีการพูดคุย ต้องมีงานทำอะไรหลายๆอย่าง นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวทิ้งท้ายด้วยว่า ตอนนี้เรื่องใหญ่คือเรื่องปากท้อง รัฐบาลนี้พยายามทำอย่างเต็มที่ที่ทำทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปากท้อง อะไรทำได้ก่อน แล้วก็จะดำเนินการอย่างไม่หยุดยั้ง ลืมเหน็ดเหนื่อย
ท่านนายกครับสุดท้ายอยากจะฝากอะไรไปถึงพี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้บ้างครับ
ครับเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของปากท้อง นะครับซึ่งรัฐบาลนี้เราพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำทุกเรื่อง นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปากท้อง นะครับอะไรทำได้ เราจะทำก่อน
ครับ
แล้วก็จะทำอย่างไม่หยุดยั้งนะครับแล้วก็ไม่ลืมเหน็ดเหนื่อยนะครับผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมว่า ทุกๆภาคส่วนต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจุบันเศรษฐกิจอยู่ในภาวะที่ไม่ค่อยดี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราเองเรา คำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แล้วก็ทุกๆกระทรวงทบวงกรมรวมถึงข้าราชการทั้งหลายเนี่ยได้พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็จะทำงานหนักต่อไป
ครับ
นะครับขอให้มีความอดทนแล้วก็ รับฟังความคิดเห็นของทุกๆภาคส่วน
ครับ
นะครับรัฐบาลนี้ก็จะพยายามเข็นงานออกไปให้ได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่สามารถทำได้
ครับ
นะครับแล้วก็ ขอขอบคุณที่มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนวันนี้แล้วก็อยากจะขอให้จัดรายการอย่างนี้
ครับ
เยอะขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะเชิญท่านรัฐมนตรีหรือว่าภาคส่วนอื่นๆมาเกี่ยวข้องมาพูดคุยกัน
ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน